มีไหม มันก็หมดแค่นี้ แต่ทำไมถึงมีรู รูนี่คือรูอะไรรูน้ำปะ น่าจะเป็นรูน้ำ ห้องมีแค่เนี้ย เฮ้ยนี่หลงทางจริง <laughs> นี่หลงจริงนะเนี่ยไม่ได้โม้ ภาค3นี่ puzzle ไม่มีเลยใช่เพราะภาค3มันเปลี่ยนคนทำนะรู้ป่ะภาค1 2เป็นตาแว่นดำทำแต่ภาค3มาเปลี่ยนคนเฮ้ยเดี๋ยว มันไม่เคยมาทางนี้วะ อ๋อที่ทางที่เรามานี่ <laughs> ขอโทษผิดทางแล้วโอเค ภาค3เป็นอีกคนหนึ่งทำครับผมเป็นตาแว่นขาวเรียกว่าตาเอ้ย เอ้าไม่เห็น มุมกล้องไม่เคยให้กูแบบเห็นชัดเจนเลยเอ้าเจอซะงั้นอ่ะเอ้าได้อะไรอีกเนี่ย ตาโลไดอารี่ วันที่28เดือนมกราอ๋อไม่เห็นคนเลยซาบุนู่นนี่นั่นวันที่5กุมภาพันธ์นู่นนี่นั่นอ่าฮะไม่สน เอ้านี่ไง รูปปั้น เก็บไปได้ไหม เอ้าเก็บไม่ได้ด้วยเอ้า what the fuck ให้กูมาทำไมเนี่ย มันเปิดบ่ได้นี่ เดี๋ยวนะ on statue on of the earth spirit earth spirit เกี่ยวอะไรกับที่เก็บมาเมื่อกี้ปะ Stone Tablet อันนี้อะไรวะ เก็บมาตอนไหนเนี่ย อ่าฮะ Info เมื่อกี้เนี่ยนี่นะ มันจะบอกอะไรเก็บมันจะบอกทางเราปะ เดี๋ยวเนื้อพี่อ่านก่อนจะว่าไป อ่าฮะ Can be defeat last time take Dadoku get it fiend อ๋อแต่ว่าไม่ไหวแล้ว ต้องใช้ดาต้องจากดาร์กดากอนเบดเท่านั้น400 ปีสไปค์สไปเดอร์แคลนต้องรีบพลัง ก็ไม่ได้บอกอะไรนี่หว่า เข้าไปไม่ได้อะอุตส่าห์เจอทางโถ ทางอื่นอีกไหมอันนี้ก็ตันแล้ว มันต้องเลี้ยวได้อีกหลายทางสิ หาก่อน <laughs> พี่ไปเปิดพี่ไม่ได้เปิดมัน ห้องรูปปั้นซ้ายมันเกาะได้พี่ ห้องรูปปั้น ห้องรูปปั้นใหญ่ๆใช่ไหมเออพี่ไปแป๊บนึงทั้งนั้นโอเค นะน้องบอกทางมาพี่ต้องไปแล้วจังหวะนี้ โอเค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  ไหนน้องต้องช่วยต้องให้น้องช่วยไหมเนี่ยข้อดีของการไลฟ์เด็กน้องช่วยได้พี่แบบทางซ้ายใช่ไหมซ้ายเนาะ นี่ใช่ป่ะนี่ห้องนี้ป่ะ อ๋อ อ๋อพี่เห็นแล้วเนี่ยต้องให้น้องช่วยจริงพี่ไม่เห็นจริงเองเนี่ย นี่ป่ะพี่ริวครับขึ้นครับพี่ริวนั่นแหละ โอ้ขอบคุณมากเมื่อกี้น้องคนไหนนะ น้องเซราวี่โอ้สุดยอดขอบคุณมากครับผมพี่ไม่เห็นจริงเนี่ย เดินข้ามมาบ่อยมากอ่ะ ไอเราก็ไม่ได้ตาดีอาจจะมาเอาของเฉยไม่ใช่เหรอ โอ้นี่ insect key นี่ไง ขอบคุณน้องมากครับผมน้องเซราวี่ครับผมแหมนอกจากจะให้ของขวัญเยอะแล้วยังช่วยพี่นำไทยขอบคุณมากครับผมโห ชีวิตนี้พี่เป็นหนี้บุญคุณน้องเยอะมากเลยเนี่ย <laughs> โอเคไม่น่าเชื่อตัวเองจริง insect key ไปไหนนะเดี๋ยวนะจำไม่ได้แล้วเลี้ยว นี่ ห้องนั้นปะ insect key ไปตรงไหนนะพี่จำไม่ได้ ห้องนี้มันเป็นอะไรนะ ก็ได้ฮะไป ไปภาค3ดีกว่าไม่ยากภาคคือเขาก็บ่นไงว่าภาค3มันเป็นอะไรนะมันเน้นเอ้ยมันไม่ใช่ห้องนี้นี่หว่าจะว่าไปผิดห้อง กลับพี่ริวครับกลับพี่ริวครับ ภาค3มันเขาเรียกว่ามันเป็นแอคชั่นเต็มตัวแล้วไงมันไม่มีแบบ puzzle ให้แบบแก้เลยก็เหมือน Devil May Cry Devil May Cry ภาคแรกก็มี puzzle ให้เล่นบ้าง พอภาค3นั่นแหละก็ไม่มีเหมือนกันเพราะเป็นแอคชั่นไปเลยอะไรเงี้ยกลายเป็นแอคชั่นเต็มตัวสมบูรณ์แบบไปเลยอะไรเงี้ย อ๋อโอเคนึกออกแล้ว insert key อยู่ข้างบนใช่ไหมจำได้ นะ ปั๊บปั๊บโชโชโชพี่ริวครับโชทางนู้นครับพี่ริวครับโชผิดทางครับนั่นแหละ โชนู่นพี่ริวครับโชนู่นโอเค นี่ป่ะ insert key นี่ไงเสร็จเปิดได้แล้วขอบคุณมากครับผม แทบแย่ พี่เคยดูเรื่องกาโร่ไหมไอ้เกตดูครับอยากรู้คุยกับพี่เกตได้ครับผมเดี๋ยวต้องเอาพี่ชวนพี่เกตมาแล้วเดี๋ยวคุยพี่เกตได้เรื่องกาโร่ไอ้นั่นเขาดูครับ พี่ดูนิดหน่อยเองพี่ดูนม อ๋อบอกว่าดูนมเท่าไหร่แม่งกระทืบกูจังเลยพวกมึงนี่อะไรตั้งหนาเนี่ยเฮ้ย โท ช่อ มันจะช่ออ๋อฮอช่อช่อโชเชโชจับมงพื้นช่อ ช่อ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 จะโช จะโชเดี๋ยวโอ้โอ้เจ็ดโอ้เจ็ด เฮ้ยอย่าเยอะนักสิจังหวะไม่ดีเลยเนี่ย ยืนเรียงๆกันบ้างจะได้ฟันง่ายๆนั่นแหละ ยืนเรียงๆกันจะได้ฟันโดนๆอะไรๆตัวพร้อมกันจะตายเร็วอ๋อ โอ้โหท่าแม่งเยอะเหลือเกิน ช่อเรียบร้อยหัวขาด ช่อโชเชโชจับมงพื้นจ้อเรียบร้อย ตายฮะฮะฮะ เลือดครึ่งหลอดเองเรา ตรงนี้อยู่ตรงไหนเนี่ย ข้างบนใช่ไหม ประตูนี้ประตูที่ล็อกปะ ไม่ล็อกนี่หว่า เปิดเข้าได้ เป็นน้ำ โอ้โอ้โอ้วัด เจอ บอสอีกแล้วเหรอ บอสอีกแล้วเหรอ อ๋อมึงยิงกูก่อนเลยเนี่ยแหมอ๋ออ๋ออ๋อโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโชว์ก่อนโชว์ให้กูได้โชว์ก่อนโชว์โชว์ โชว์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 อย่างเดียวกูโชว์อย่างเดียวโชว์อย่างเดียว กูโชว์อย่างเดียวอ๋อโชว์โชว์โชว์อ๋อเอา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 ปล่อยกูเถอะกูขอร้องปล่อยกูเถอะอย่าโอ้โอเคขอบคุณครับ โช โช อ้อไฟฟ้าช็อตอ้อไฟฟ้าช็อตอ้อ อ้อปล่อยกูเถอะครับปล่อยเถอะครับพี่เอ้ยพี่เอ้ยพี่เอ้ยพอเถอะพี่เอ้ยโอ้โอ้โอเค ยิงธนูเลย เอออ๋อยังโดนอีกเหรอ เออ เออ โชเชโช โชเชอ้าวอ้าวเรียบร้อย เดี๋ยวกูจะโชว์กูจะโชว์อ้ออ้อไฟฟ้าดูดไฟดูด ปุ๊บปุ๊บ โชว์มันฟันไม่โดนมาโถฟันผิดด้าน เออปุ๊บหลบ ต้องใช้ธนูช่วยละ ของกูหมดว่างั้นแหละเอาง่ายๆ อ้อ อ้อกินยาอีกเอากินเข้าไปยัดยาครับยัดยาชนยัดยา โช โชโอ้โชโช เรียบร้อย เฮ้ยอย่าลงน้ำไม่ไงลงมันลงได้ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช้ไฟฟ้าลงน้ำไงเข้าใจป่ะเออมึงแกสู้ได้มันลงได้มันลงได้พี่ลองแล้วมึงแกแต่มันใช้ไฟฟ้าลงน้ำพี่เลยลงไม่ได้ไง อิซุน่าอินาซุมะเฮ้ยท่าใหม่เหรอ เคไหน Art of Inazuma ไหนมันคืออันไหนนี่คืออันนี้ป่ะนิมปูป่ะ นี่ไฟฟ้า เฮ้ยเรานินจาสายฟ้าคาถาโอโฮเฮ อะไรนะพันปักษาเออ ผิดเรื่องไม่เป็นไร ถือว่าผมให้ผ่านอะไรเงี้ย <laughs> ไปถ้าเจอว่าไปต้องไปทางนี้แหละพี่ว่า ไหนๆก็เจอแล้วก็ต้องไปถูกอะอะไรเงี้ย นี่ก็ตันนั่นก็ตันโอเค น้องเซรีให้จีจีไหมครับผมครับผมเนี่ยน้องเซราวี่ให้พี่เยอะมากพี่ก็เกรงใจเนี่ยบอกไว้ก่อนแต่ว่าขอบคุณมากครับผม ช่วยพี่เดินทางด้วยขอบคุณมากเนี่ย ได้แล้วเลสกรีมนี่ไง น้องคนอื่นก็ได้นะครับผมน้องคนอื่นก็อยากจะร่วมสนุกแบบว่าอยากจะบอกทางก็บอกได้ครับผมอยากจะกดของขวัญก็กดได้ครับผมพี่ยินดีพี่พูดตลอดอยู่แล้วนะครับผม นะเกรดไอ้สายเรียบร้อย น้องนะน้องพานาโซนิถามว่าเกมอะไรเกมนินจากาเดนครับผมซิกมาด้วยเออนินจาซิกมานั่นแหละ จะพูดให้งงทำไมวะเนี่ย Golden Scrap เอามา ไปกันต่อ แม่ลุ้นเหลือเกินช่วงนี้ เลี้ยวนี่แล้วกัน เปิด Light of God เย้ อ่ะฮะ What the fuck What the fuck ยา What the fuck What the fuck กันรอ เอ้าหายเฉยเลยวะ เอ้า แปลว่าเราต้องมาที่จุดมันสินะมันถึงจะมา หัวขาดหัวขาดหัวขาด หลายกาดหลายกาดหลายกาดโอ้ยหลายกาด เฮ้ยเฮ้ยเสียบเฮ้ยจะโชว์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 เดี๋ยวฟันขาหักเดี๋ยว จ้อโจ้เรียบร้อยฮะ แค่นี้สบายมากลูกน้องธรรมดาสู้ได้อยู่แล้วบอสไม่เคยสู้ได้เลย บอสเกมนี้มันเร็วมากยอมรับเลยจริงๆฟังดูเหมือนเป็นเสียงน้ำอยู่ข้างหลังประตูนี้เปิดไม่ได้โอเคครับ ต้องระบายน้ำอย่างเดียวสินะ คล้ายๆก็อวอเลย ตัดสายไฟของคากาชิอ๋อใช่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  เดี๋ยวนะทางนี้ทางตันนี่ก็ตันนั่นก็ตัน ทางนี้สินะทางนั้นอ๋อทางนี้ทางที่เรามาใช่ไหม อันนี้ก็คือมันเมาของเฉยใช่ไหม เพราะเข้าไม่ได้ใช่ก็ต้องกลับก็ไปอีกทางหนึ่งโอเคอีกทางหนึ่งทั้งนั้น ต้องระบายน้ำออกก่อนถึงจะเปิดประตูพวกนี้ได้สินะโอเค เฮ้ยเดี๋ยวนี่ก็ลงได้ไหมอ่ะนี่ก็ลงได้ป่ะ เหมือนมันจะไม่ให้ลงได้อ่ะถ้าโดดมันจะดีไหม <laughs> ก็กลัวเหมือนกันไปที่อื่นก่อนเดี๋ยวไปทางก่อนถ้าเกิดไม่ได้ก็กลับมาที่นี่อะไรเงี้ย บางทีเราก็ลุ้นเหลือเกิน คือตกทีมันต้องเดินวนมาใหม่เราขี้เกียจเดินอีกรอบไงเรารีบๆไปให้ถูกทางทีเดียวดีกว่า ก็มีทางเดียวนี่หว่า เอ้ยถูกแล้วเราต้องกลับไปตรงนู้น เริ่มจะงงทางเยอะ ทางสับสนปนเปียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว กำลังดูคอมเมนต์น้องๆอยู่จะบ้าแล้วเอ้ยพวกนี้ขัดกลางขวานคอกลางขวานคอเสยโชเชโชจับโช โดนคู่ โชปุ๊บปุ๊บโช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  โชหลบโชโชโชเชโชโชเชโช โชโดนสามโช จะโชมาจะโชเอาไปไม่โดนหลบได้ไงวะ หลบได้ไงครับหลบได้ไงครับฮะหลบได้ไงหลบได้ไง จับมงพื้นวู้เรียบร้อย เฮ้ย เคาน์เตอร์ไม่ติดโอเคเฮ้ยหัวขาดเฮ้ยอย่าหลบสิกูฟันไม่โดน เฮ้ยโชเชโชจับมงพื้น ตัดสายฟ้าใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละพี่ไม่รู้ชื่อที่ไม่ดูนารูโตะบ่อยๆขอโทษด้วย แหมพี่รู้ว่าน้องเป็นกูรูนารูโตะนะแต่ว่าบางอย่างก็อย่างนี้พองี้ไงเวลาน้องแบบว่าถามพี่เล่นนารูโตะหน่อยเล่นนารูโตะหน่อยพี่เล่นไม่ได้ไงเพราะพี่ไม่รู้ไงเข้าใจไหมเพราะพี่เล่นพี่ไม่รู้เท่าน้องๆไงน้องๆก็จะแบบเฮ้ยพี่ไม่รู้ชื่อท่าอะไรเนี่ยกากจังอะไรกันนะ พี่ถึงต้องให้แบบว่ารอพี่กาแฟงี้เพราะกาแฟมันอ่านไงก็ไอ้กาแฟมันซื้อ box set ที่มันเป็นกล่องอ่ะ 3,000 ที่มันเป็นเล่มแรกตั้งแต่เล่มแรกจนเล่มสุดท้ายอ่ะมา เนี่ยอย่างเงี้ยค่อยพามาเล่นถึงจะรู้เนื้อเรื่องรู้เรื่องราวรู้ตัวละครอะไรเงี้ยเนี่ยพี่จะมาแบบอยู่ดีมานั่งโง่ๆเล่นมันก็ไม่ใช่จริงไหม คือพี่ไม่ใช่แบบว่าไม่ได้ดังระดับแบบว่า ฮาร์ดล็อกเกอร์อะไรเงี้ยเล่นอะไรก็ไม่มีใครโกรธไม่ใช่อะไรเงี้ย เอ่ยถึงเขาไปแล้วไม่อยากเอ่ยถึงเขาเลยใช่ไหมไป ปู้ปู้ปู้ลงน้ำไปแป๊บแป๊บ แล้วก็ดำสินะโอเค อ๋อมีของจริงด้วยแต่ไปแค่อันนี้เฉยๆเก็บของฟรีนะฮะ เปิดได้ไหม อ๋อประตูเปิดน้ำ อ๋อน้ำทำให้ประตูเปิดไม่ได้โอเค เดี๋ยวนะ ฮันก็แปลว่าที่นี่ก็ไม่แปลว่าก็กลับได้ใช่ไหมกลับเลยใช่ไหมคราวนี้ไม่ต้องไม่ก็แปลว่าถูกแล้วใช่ไหมกลับไปเอาไอ้ตัวไอ้ที่เราเก็บได้ใช่ไหมมาไปจะใช้ตรงนู้นใช่ไหม โอเคไป เพราะไม่มีทางไปอื่นแล้วใช่ไหม อยากเห็นคาถาได้เดี๋ยวกดสักครั้งเดี๋ยวให้ศัตรูโผล่กันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยสูดจะปิ้วจ้า โอ้โหสุดยอดแต่แม่งตายแค่เนี้ย พี่ว่าดีนะพี่ว่าเหมือนเคสเหมือนอะไรนะเหมือนท่าไอ้ท่า Rain of God ของเคโตสอะจะว่าไปเพราะมันยิงทีเดียวมันโดนทุกตัวไง เฮ้ยช่อเฮ้ยช่อช่อช่อเฮ้ยช่อช่อ ช่อโชเชโชจับหมงพื้นช่อเรียบร้อยสไลด์ด้วย คิดว่าเราต้องกลับใช่ไหมกลับไปทางเดิม ที่เรามาก็คือตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยประตูนี้ไม่ใช่เหรอ เออโอเค แม่ลุ้นเหลือเกิน ในโตเก่งแค่ไหนแพ้กระสุนวงจักรหมด <laughs> จะว่าไปก็ใช่นั่นไอ้นันโตมีท่าเดียวใช่ไหมแค่เอาไปแบบแปลง อะไรเขาเรียกแปลงจักราธาตุใช่ป่ะเออที่เขาคุยกันนะใช่ไหมพี่ก็นั่งดูอยู่นะนั่นไอ้ตัวนารูโตะ แต่ยังว่าพี่ดูมาทั้งหมดพี่ชอบตอนที่มันไอ้พวกแสงอุตสาหมาแล้วไอ้นั่นไปสู้ไอ้อะไรนะจำจะชื่อที่มันฉลาดฉลาดอะจำชื่อไม่ได้ที่ไปสู้อะ ที่อาจารย์มันตายอะเออพี่ว่าบอกตรงตอนพี่ชอบมากเพราะว่าเฮ้ยแบบ สู้ด้วยความคิดอะมันเลยแบบวางแผนสู้กันอะคือไม่ใช่ว่าเออไปสู้สู้เฉยๆไม่ใช่ไงแบบว่าสู้ด้วยการวางแผนเนี่ยสนุกมากสำหรับพี่อะไรเงี้ย น้องไหนจำได้ก็บอกได้นะว่าชื่อตอนว่าเป็นตอนอะไรพี่จำไม่ได้จริง แต่ที่มันฆ่าแล้วไม่ตายอ่ะเออที่มันฆ่าแล้วไม่ตายสักทีอ่ะเออต้องระเบิดมันทิ้งอ่ะอะไรเงี้ยเออนั่นแหละ อ่ะใส่สินี่ไงเรียบร้อย วนไปวนมา <laughs> เนี่ยแล้วน้ำจะลดใช่ไหมเออใช่ไหมนี่ระบายน้ำ ใช่ อ๋อจะระบายมาที่ไอ้รูปปั้นใช่ไหมต้องระบายอีกฝั่งหนึ่งด้วยโอเค นี่ไงน้ำมาแล้วหนึ่งฝั่ง เยี่ยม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  ว้าววัดโจ โอ้ชดโอ้โอ้เช็ด โอ้ชดโชโชก่อนจะโชหลายๆตัวพร้อมกันโจโชโชจะโชเยอะอย่าโชเยอะโช โช มีของด้วยโช ช่อจะช่อจะจะช่อจะจะจะช่อจะจะจะช่อช่อหลายทีหลบช่อหลายทีเรียบร้อยโอ้เป็นไง ความเหนือของท่านี้ ยังไงก็ชนะจริง ยังไงก็ตีเข้าท่านี้บอกตรงโคตรดีจริงอ่ะพุ่งเนี่ย โทษเนี่ย เออชิกามารุอ่ะตอนชิกามารุสู้กับไอ้ที่มันไม่ยอมตายอ่ะไอ้ที่มันตายไอ้ที่มันเป็นอมตะนั่นแหละ เออไอ้ตัวใช้เคียวสาบันอ่ะใช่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  นั่นแหละบอกตัวพี่ชอบตอนนั้นมากเลยคือแบบมันสู้ด้วยแผนการอ่ะมันไม่ได้สู้แบบว่า แรงใจไม่มีใช่ไหมแบบไอ้แบบว่านางโตแบบแพ้ก็โอ้แรงใจ พลังใจข้าจะมาแล้วแล้วก็โอ้เบ่งพลังแปลงใจสู้อะไรเงี้ย ไม่ใช่อ่ะพี่ว่าอะไรเงี้ยมันแบบว่าพี่ชอบแบบว่าวางแผนแบบว่าเฮ้ย ต้องคนนี้น่าสู้คนนี้อันนี้ล่อคนนี้ไปเดี๋ยวจะจัดการคนนี้เองอะไรโอ้เจ๋งมากอะไรเงี้ย <laughs> ครับผมโชคดีครับผมน้องมิสเตอร์ก็อตจูเนียร์ครับโชคดีครับผมเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าครับผมอย่าลืมมาดูคราวหน้านะครับผม ข้างหน้าก็ทุกไลฟ์ทุกวันแหละครับช่วงวัน6 โมงทุ่มหนึ่งจนถึง 3-4 ทุ่มนี่แหละนะครับผมมาดูได้ครับผมนะ คือใจหนึ่งก็อยากจะแบบกำหนดเวลาชัดๆหรอกว่าจะอะไรนะว่าจะไลฟ์กี่โมงแต่บางทีพี่ก็ไม่ว่างไงบางทีตื่นมาก็6 โมงกว่าแล้วพี่ก็โอ้ยังไม่กินข้าวเลยไปกินข้าวก่อนก็ทุ่มนึงค่อยมาดูแล้วกันค่อยมาไลฟ์แล้วกันอะไรก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวนะต้องไปทางไหนนะ ห้องที่เป็นน้ำใช่ไหมที่เราระบายน้ำออกไปแล้วใช่ปะ ห้องนี้ปะ ช่องนี้จริงด้วยเย้ถูกด้วยเดามั่วเนี่ย รูปปั้นนี่ไง Statue of Water Spirit อันนี้ไปไม่ได้อันนี้ระบายน้ำอย่างเดียวโอเค ทีนี้ก็ไปที่ไอ้ที่ประตูที่พี่ ทางมันเดินไปเดินมามากอะบอกตรงพี่รำคาญมากเลยเนี่ยบอก <laughs> โคตรเดินวนไปวนมาเลยเย็ดเข้อะไรของมึงเนี่ยเกมนี้ก็โอ้ ทำแบบไปตรงๆเลยไม่เหรอว่าแบบว่าเดินไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยต้องแบบเดินวนซ้ายวนขวาวนหน้าวนหลังนั่นแหละแหม แล้วก็เลี้ยวนี่ใช่ไหมจำได้แม่ความจำดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะแปะเข้าไป พอใจยัง น้องเอ็มลาตี้ถามเกมน้องมาเดตี้ใช่ไหมมาตี้เนาะถามว่าเกมอะไรเกม Ninja Gaiden Sigma ครับผม นะบอกให้รู้ไว้ เผื่อน้องไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย มาค่อยๆย่องไปก่อนช่วงนี้ จ๊ะเอ๋ มีรูอีกแล้วเหรอวู้ น่าจะกดฟันไปด้วยเมื่อกี้ค้างคาวแม่งโคตรเยอะเลย ดูสิ ดูค้างคาวนั่นสิ เฮ้ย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 โฮช็อตโช ตกมาเพียบเลย เฮ้ยช็อตโช ตกมาเพียบ โอเคแค่นี้ก็พอละเลือดเต็มแล้วไงไม่ไปตีเยอะ ลงท่ออีกลงใต้ดินอีกแล้วเหรอไม่นินจาภาษาอะไรแม่งลงแต่เอ้ยค้างคาวแม่งเยอะเว้ย มาโชว์ค้างคาวได้ไหมเนี่ย ค้างคาวเยอะเยอะ มาจากไหนกันเนี่ย ทำค้างคาวแบทแมนไปเนี่ย บอกกับ Dark Souls แหละพี่ใช่ อ่ะ Golden Scrap เอานี้ไป เฮ้ยดาบเลยเหรอโอ้ ขอบคุณครับลุง อัพได้ด้วย เดี๋ยวค่อยไปลองใช้ดูแต่คือสุดท้ายแล้วมันก็ใช้อยู่ท่าก็ใช้ไอ้ดาบหลักเราอ่ะเพราะดาบ Dragon Sword มันพุ่งได้ถ้าอยู่เล่มเดียวไงที่เหลือมันทำไม่ได้ไงเข้าใจไหม เลยไม่อยากใช้ว่างั้นแหละ ไหนลอง test อาวุธดิ test ต้อง test อาวุธนิดนึง ดูความโอ้อย่าใช้เลยดีกว่าจังหวะนี้พี่ว่าโคตรช้าเลยโชว์ ค้างคาวสักตัวมีไหมอยากจะลองพุ่งสักทีหนึ่ง เผื่อจะโทษได้เนี่ยดูที่โทษได้ไหม โทษไม่ได้พี่ว่า โทษไม่ได้โทษไม่ได้ โอ้ค้างคาวฟันไม่โดนเว้ย โอเคกลับเป็นดาบ Dragon Sword แต่ดีแล้ว <laughs> คือรู้เนาะอยากดูหลายๆอย่างในเรื่องวุฒอื่นแต่ว่ามันความสะดวกพี่ใช่ไหมแบบว่าพี่สะดวกในการใช้ดาบ Dragon Sword มากกว่าไง เพราะว่า Dragon Sword มันดีสุดในเกมนี้แล้วพี่ว่า แล้วก็จะว่าไปก็อัพ skill อัพไอ้นิมโปด้วยดีกว่าเพราะว่าไหนๆก็ไม่จะอัพอะไรแล้วอัพนิมโปเลยแล้วกัน Demon Seal ใช้กับอินาซุมะนี่ จัดไป ตวิงอัปเกรด อัพไปเลย2ชิ้นพวกพี่เก็บมาทำไมก็ไม่รู้ใช้ไปเลย วนจะอ้วกแล้ว <laughs> ใช่ทางมันวนอยู่แค่นี้มันก็วนอยู่ที่เดิมเนี่ย อ๋อโอเคปิดประตูมึงอีกแล้วเหรอ มึงอีกแล้วเหรอ2ตัวเลยเหรอเฮ้ย จะจูบปากกันแล้วโอ้โห จะจูบหน้ากูบ้างงั้น โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 อย่าลงน้ำใช่ไหมอย่าลงน้ำโอเค โอ้ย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 โอเค โอเคโอเคโอเค หลบครับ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  เฮ้ยตีไม่ทันนะถ้าไม่ลงไปตีไม่ทันมันโธ่ เฮ้ยโธ่โธ่อ้อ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 เดี๋ยวกินยาโธ่เดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ โอ้ ถ้าไม่ลงไปตีมันก็ตีไม่โดนอีก ได้แค่2 ทีเย็ดเคโดนโคตรน้อยเลย อ้ออ้อโอ้โอ้โอ้หลบ โอเคปึ๊บอ้อ กาดก็แตกจังหวะที่ตีมัน กูโชว์ไปก่อน อ้อ มึงก็ น้ำนี่ก็โดนรัวเหลือเกินเดียว โอเคโอเคกินยาโอเคโอเคใจเย็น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  ปึ๊บหลบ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 ปั๊บหลบปั๊บปั๊บหลบปั๊บปั๊บ ก็ยังโดนกระโดดหลบก็ยังโดนอ่ะจะให้หลบยังไง ให้หลบยังไงวะ ไปตีมันในน้ำก็ไม่ได้มันก็ อ๋อ อะไรเนี่ยโช โดดหลบ เดี๋ยวใจเย็น ทีละอย่างยิงไฟฟ้าได้ไหมมันจะเข้าบอกว่ามันไฟฟ้าเนี่ยหรือไฟฟ้าเนี่ยจะใช้มันไม่เข้านี่ป่ะ จะเอาไงกันเนี่ยพี่เอ้ย อ๋อเฮ้ยอ๋ออ๋อโอเคโอเคพอจะเป็นแล้วพอจะเป็นแล้ว หลบ โอเคตีมาโอ้โหโดนเข้าด้วยเยอะเค นี่แหละ เอ้าไม่ทันอีก โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคให้มันตีแล้วเรากันแล้วเรากิ้งหลบ มึงก็จะ น้ำมันจะช็อตพอแล้วพี่เอ้ยน้ำมันช็อตอยู่แล้วพี่ไม่ต้องช็อตบ่อยๆหลบครับ อ๋อ กันไม่ได้ด้วยนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ้อ อ้อยากูหมดแน่นอนงานนี้ อ้ออ้อยาหมดแน่นอนงานนี้อ้อโอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงก็จะช็อตอีกแล้วเหรอช็อตอีกแล้วเหรอ เฮ้ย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 โอเคได้อยู่3 3 3ได้3ได้3 4ดาบอะ เฮ้ยกัดฟันไม่ทันนี่เช็ดเอ้าเอ้าเอ้าโอ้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 ยโอ้ยตายกูงานนี้กูตาย อ้อ ฮึบหลบ ฮึบเดี๋ยวมันทำอะไรดูท่ามันยากเหลือเกินเดี๋ยวนะมันจะทำอะไรอ๊บ ดูตัวขวาตัวซ้ายตีดูตัวซ้ายตัวขวาตีอ่ะเย็ดเข้ จะฟันมันได้ไหมตรงนั้นนี่แบบก้มหน้าตรงนั้นจะฟันแม่งเลยดีไหมเนี่ย ฮึบหลบ กดหลบผิดด้านอีกฟันไม่ทันเฮ้ยมานี่ดีมาก ครึ่งหลอดละครึ่งหลอดละ ยาคนสุดท้ายกับครึ่งหลอดนะ อ๋อฟันได้อ๋อฟันได้โอ้ฟันได้โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอเคโอเคต้องจังหวะชิงจังหวะชิงจังหวะ เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่น่ากิ้งหลบเลยเมื่อกี้จังหวะพลาดไปนิดนึง เฮ้ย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  ได้3ทีโอเคโอเคโอเคจังหวะ everything is จังหวะ โอ้ย มึงก็ยิงเร็วไปนะ โอ้ย โอ้ย เอ้ยลืมกิ้งแหม ต้องมีไฟฟ้าแน่นอนนั่นไง โอเคไม่รู้น้องเตือนพี่ตรงนี้ป่ะนะพี่ขอโทษจริงพี่ไม่ได้อ่านเลยไม่ทันไม่ทัน เดี๋ยวนะต้องทำสมาธิในการสู้นิดนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งก่อนโอ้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 อย่าพึ่งโอ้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 ยโอ้โอเคโอเคโอ้ยไอ้นี่ก็ยิงจังนะมึงเนี่ย เฮ้ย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 สามทีสามทีเว้ย ไฟฟ้าช็อตตายมึงตายนั่นไงเรียบร้อยหนึ่งศพเหลือมึงเนี่ย เอาด้วยเหรอเอาด้วยเหรอฟันขาฟันมันไม่มีขานี่หว่าลืมขอโทษ ฮึบหลบ ฮึบหลบ เป็นไง เฮ้ยหลบโดนโดนสิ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  เฮ้ยโดนสิโดนสิโดนสิ เริ่มรู้จังหวะก้มหน้ามาก้มหน้ามามันไม่ก้มเว้ยมึงก้มสิครับโอ้โอ้ นั่นแหละ ฝันไม่โดนอะไรวะ พุ่งป่ะพุ่งป่ะกวนพุ่งมาฮึบหลบ ฮึบหลบ โอเคตัวเดียวแล้วพี่จังหวะได้จังหวะได้ เอาอีกเอาดิเอาดิ เอาดิเรียบร้อยโอ้โหลุ้น ดาบที่ลุงให้หรือเปล่าไม่เออว่ะใช่น่าจะใช้ดาบใหญ่เนาะใช่เพราะว่าดาบใหญ่มันน่าจะฟันเข้าได้แรงกว่า เอาเถอะเอาเถอะไม่ทันแล้วพี่ใช้ดาบนี้สู้แล้ว เราก็ไม่ได้คิดไงว่ามันจะมีแพ้มันมีแพ้ทางดาบเป็นเล่มเป็นเล่มไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่มีเนาะ